สุกี้ เมาแล้วบ่นี่ บ่เมา เอาจักหน่อยเด้อ บ่เมา แต่ว่าลิ้นห้อยเด้มึงเนาะ เอ้าเนาะ เสียเรื่องเนี่ย เอาจั่งซี้ ถ้าคันกูเมา มึงไปส่งกูแหน่เด้อ ได้อยู่บ่ โอ้ บ่คุยเนาะ แต่ว่าถ้ามึงเมา กูไปส่งได้เด้ โอเคบ่ ฮะ
เดี๋ยวดีกูไปโอเค อ่ะ ยกซ้ายมา
เพี้ยน มึงอย่าเฮ็ดหน้าตาแบบนั้นแหม มึงอย่ายิ้มได้ตลอดเด้อ เอากูแน่นะ โอ้ มึงอยู่กับกูนี่ทิปเปียได้เพี้ยน ได้ว่าซ้ำนี่ โอ้ บ่ได้ เอ้ย มึงกูซ้ำนี่บ่ โอ้ กูกินอ่ะ เอายังไงอะ เหม็นปากอะ แม่งเอ้ย สุกี้
เอ้า ไปเลยบาดนี้
สุกี้
แต่หมายังบ่เว้านำเนาะ ฮอดบ่
ตั้งแต่หมายังบ่เว้านำ ภาษาหยังคนเขาสิไปเว้านำเนาะ
มึงเกลียดกูปานนั้นบ่ โอ้